ลืม
ซับหน้าซับหน้าซับผม นี่นี่อยู่เฉย
โอ้ย
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อะไรแบบนี้
<laughs>
อะไรแบบนี้
นี่ยังโสดอยู่อีกเหรอเนี่ย โอ้ยเอาโทษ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 ตาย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 
โอ้โห
โอ้ โห
รอใครบางคนนี่หมายถึงใครอะ
รอใครบางคน โอ้โหนี่เต็มที่มาก
รอใครบางคน
นี่
ชื่อว่ายังดีใช่ไหม
สวยค่ะ สุดยอด
น้ำมูกไหล
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหล
เอาไปนะคะ
ค่ะ
ครับผม
อืม
นะคะ
ค่ะ
อ
ลูกสาวคนสวยอืบเชยใช่ไหมก็เพิ่งเข้าโรงเรียนไวมากเลยคือตอนแรกก็
ม
คือเราก็เลี้ยงเองใช่ไหมฮะเลี้ยงทุกวันทุกวันทุกวัน ตั้งแต่แบบอย่างตัวเล็กๆอ่ะยังอุ้มเข้าบ้านแล้วยังคล้องงแงงแงอยู่ตัดภาพมาอีกทีแบบใส่ชุดนักเรียนแล้วแบบ
อืม
โหแล้วก็เนาะปลื้มปิ่มอะไรเงี้ยครับผม
แต่เขาเก่งเขาเก่งคือเขาแบบเอ่อวันแรกเราก็หวั่นหวั่นเนาะแบบว่าเอ๊ะจะไปจะรู้สึกยังไงจะกลัวไหมจะแบบว่ากระจองงอแงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้หมายถึงไปโรงเรียนวันแรกใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่แต่แบบว่าเออแบบมันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดเนาะคือเขาแบบว่า happy มากเขาสนุกมากแล้วก็แบบ
ไม่คือเขาชอบมาก อืม
เออเดินกลับมาหันมาแบบมี bye bye หันกลับมาแบบว่า bye bye อย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอเคโล่งแล้วแต่พอหันกลับมาทางนี้ค่ะ
<laughs> ใช่
<laughs> หันกลับมาทางนี้เท่านั้น
อีพ่อ อีพ่อยืนร้องไห้อยู่ข้างรั้วครับผมพี่รปภก็ตกใจว่าเอ๊ะ
ไม่ยอมกลับไม่ยอมกลับ
มายืนร้องไห้คุณครูงงอะคุณครูแบบ
อืม
ยืนร้องไห้ทำไมวะ <laughs> หรืออะไรเงี้ย
เออ
เป็นห่วงกังวลคือคือเราเลี้ยงเขาแบบเขาอยู่บ้านอยู่กับเราเงี้ยครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงตั้งแต่ ห้าวันน่ะจนถึงแบบสองขวบแปดเดือนอะไรเงี้ยครับ
เออ
อืม
ตลอดเลยแล้วเราก็ไม่เคยห่างกับเราแบบนานเกิน ไม่เคยห่างกันเลยดีกว่าแต่ว่าไปโรงเรียนก็ต้องแบบ ตั้งแต่เช้าจนถึงว่าบ่ายบ่ายบ่ายสองอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเราก็กังวลเอ๊ะเขาจะอยู่ยังไงเขาจะถ้าเขาแบบหิวทำยังไงถ้าเขาแบบว่านู่นนี่นั่นนู่นนี่
อืม
อะไรเงี้ยเราก็คิดมากกังวลไปหมดแล้วก็ก็เลยแบบเป็นห่วงกังวลแต่ว่าที่ทำให้ร้องไห้เพราะว่ามันเหมือนกับเออได้เห็นเขาเติบโตอะไรเงี้ยครับ
มันเป็นความรู้สึกแบบตื้นตันเออ
แล้ว เป็นความรู้สึกปลื้มอ่ะตื้นตันอ่ะที่แบบเฮ้ยอะไรนะมัน
ปลื้ม
คือไม่น่าเชื่อว่าเราเลี้ยงคนคนหนึ่งมาจนแบบเข้าโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็
อืม
เขา happy อะไรเงี้ยคุณครูก็ชมนะคุณครูบอกว่าเอ้ยเป็นเด็กแบบแข็งแกร่งจังเลยอะไรเงี้ยอืมไม่
ตอนนี้ชิน
ตอนนี้ตอนนี้เริ่ม
ชินหรือยัง
หมายถึงว่าพ่อชินที่ร้องไห้หรือยัง
ตอนนี้ยังร้องทุกวัน
ร้อง ไปส่งแรงร้องน้ำตาซึมๆไหลๆ
คิดถึงคิดถึงแต่ว่าแต่ว่าก็เหมือนพอเขาไปโรงเรียนอ่ะเขากลับมาเขาก็มาเล่าให้ฟังโอ้วันนี้ทำอะไรบ้างนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบอืม
ปลื้มอะไรเงี้ยครับ ครับ ร้ายฟัง บอกว่าเพื่อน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 ร้องไห้นิดหน่อยร้องไห้แล้วก็มาเต้นกับอบเชยอบเชย
อืมแต่เชยไม่ร้องเลย
อบเชยไม่ร้องเลย
แล้วเราได้เล่าไหมคะว่าคุณพ่อก็ร้องนะคะ
พ่อก็ร้องนะคะบอกเขาบอกอะไรนะ
บอกเดี๋ยวก็เดี๋ยวพ่อก็โตแล้วลูก
daddy เดี๋ยวพ่อก็โต
อันนี้บอกน้องไหมครับว่าแบบ พ่ออยากร้องไห้หน้าโรงเรียน
บอกครับบอก
รู้รู้
เขาก็เขาก็เห็นก็ได้ ไม่ไม่ไม่สนใจอะไรผมเลย
ไม่ เขาก็ happy ของเขา
เอาบ๊ายบายแล้วก็เดินเข้าไปวิ่งเล่นกับเพื่อน
อืม
ไม่
ไม่แต่มันเป็นความรู้สึกแบบว่าเราก็เป็นห่วงแต่ว่าก็มันจริงๆคนเป็นแม่จะรู้สึก
แข่ง
ปลื้มปริ่มอะแบบมันเป็นความอบอุ่นในใจว่าโอ้นี่ลูกแบบที่เราแบบว่าเลี้ยงเขามาดูแลเขามาฟูมฟักมานะนี่วันนี้เขาแบบโห
ฟูฟักมานะอืม
strong มากอะแบบ happy อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบโอ้ปลื้มใจว่าแบบลูกเราแบบเก่งจังอะไรเงี้ยลูกเราแบบว่าโอเคแข็งแกร่งนะลูกอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ
หรือจริงๆแล้วอยากอยากลองแต่ต้องปลอบคุณสามี
ใช่ใช่
<laughs>
หัน
อย่างนี้ป่ะ
เขาแกร่งเขาแกร่งได้แม่ครับ
มา อืม
สายแกร่งครับผม
อันนี้อยู่รอรับกลับไหมคะหรือว่า
ก็เออเราก็มากลับมาที่บ้านอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำงานบางบางวันก็ไปทำงานบ้านแล้วก็ถึงเวลาก็ไปรับ
อืม
แต่ดูเวลาตลอดเวลาอ่า
อืม
แสดงว่าเราไปรับไปส่งทุกวัน
โอเค ใช่
ใช่ครับเราส่งทุกวัน
ใช่ค่ะพยายามทำให้ได้เพราะว่า moment ที่ไปส่งเขากับ moment ที่ไปรับนี่โอ้โห happy มาก มีความสุขมาก ยิ่งตอนแบบเขาเห็นเราปุ๊บวิ่งมาหาอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นแบบเป็น moment ที่อยากเก็บไว้มาก
ตอนนี้น้องเข้าโรงเรียนทั้งหมดกี่วันนะ
ๆอ๋อเพิ่งเข้าเนาะเพิ่งเข้าได้
ประมาณ เกือบอาทิตย์ไหม
เกือบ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 เออเกือบเกือบเดือนนะ
อาทิตย์ เกือบเดือนไม่ถึงเดือน
เดือนก็ยังไม่ชิน
เกือบเกือบเกือบ
ครับอาทิตย์อาทิตย์ก็ไม่ชินไม่ชิน
ยังไม่ชินเท่าไหร่
ไม่ชินครับ
ยังแบบเหงา
โอ้นานเหมือนกันครับนานจนเขา จนแบบว่ารถ คือเขาเริ่มสงสัยเริ่มวอเริ่มวอเฮ้ยแปลกๆไว้ไปยืนอะไรเงี้ย ก็เลยก็เลยแบบอ่ะโอเคตอนแรกกะจะไป หาเซ้งเอ่อห้องแถวสักคูหาหนึ่งแถวโรงเรียนจริงๆครับจะอาจจะขายแบบขนมขายก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยแถวนั้น
อ๋อหน้าโรงเรียน
ได้เพราะว่าไหนๆต้องเฝ้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ไปดูมาก็
รอรอ
ผลปรากฏว่าเอ๊ะ ไม่น่าจะดีเพราะว่าถ้าขายของก็จะไม่ได้ไปดูลูกไงก็เลยแบบต้องแบบนะไม่ได้ไป แต่ครูก็ก็โอเคนะครับครูก็ก็ไม่งงอาจจะแบบมีผู้ปกครองมาร้องไห้บ่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับผมอาจจะมีร้องไห้บ่อยแล้วก็แบบ อะไรเงี้ยก็คงชินอะไรเงี้ยครับผม ครับ
เคยคิดไหมคะว่าตัวเองจะมาในเวอร์ชันนี้
ในในถึงในจุดนี้ใช่ไหมไม่ไม่เคย ไม่เคยคือไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะต้องไปยืนแบบ ชะเง้อที่รั้วโรงเรียนอนุบาลแล้วมันร้องห่มร้องไห้ให้แบบคุณครูกับผู้ปกครองท่านอื่นเห็นมาก่อนไม่เคยคิดครับ
เหมือนเหมือนเมื่อก่อนอาจจะเคยเห็นข่าวแบบนี้มาบ้าง
เคย ผมก็แบบผม ไปส่งหลานไปส่งอะไรเงี้ยครับ ก็ไปเห็นคนยืนเกาะตรงนั้นมันไม่มีงานทำหรือวะอะไรเงี้ย ร้องไห้อะไรโอ้ อ่อนอะไรเงี้ยเราก็แบบ ไร้สาระอะไรครับวันที่แบบ ลงจากรถบ๊ายบายเท่านั้นแหละโอ้โห นี่พูดจะร้องไห้อีกแล้ว
เออ เพื่อนๆมีแซวบ้างไหมฮะแบบว่าพอเห็น
ก็ คิดว่าไม่แซวเพราะว่าตอนเนี้ยเพื่อนก็เริ่มเขาเรียกว่าอะไรมีมีลูกกันช่วงวัยเดียวกันอะไรเงี้
เออ
แต่เขาจะปลอบไงเขาก็จะแบบโอ้เนี่ยเคย
ยครับ แต่เขาจะตอบ
เหมือนรู้เดียวกัน
ผ่านกันมาแล้วนะอะไรเงี้ยหัวอกเดียวกันอะไรเงี้ยอืม
ครับ อืม ครับผมคิดว่าคงเสียน้ำตาอีกเยอะฮะ
เออ
ครับผม
ก็จะถามส่งเรียนยังขนาดนี้ถ้าลูกโต
จะไม่ห่วง
กว่านี้
โอ้โห้ยิ่งยิ่งคุณพ่อสาย
โอ ย
soft นี่โอ้โหปลื้มปิ่มทุกทุก moment ของลูก
ห่วงเริ่มห่วงเริ่มห่วงเขาเริ่ม คือเขาเริ่มแบบไปโรงเรียนแล้วก็แบบเล่าให้ฟังว่าเพื่อนชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ส่วนใหญ่อ่ะเขา มีแต่เพื่อนผู้ชาย
อ้าวแล้ว
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันคิดถูกไหมที่ไปโรงเรียนอะไรเงี้ย
คือห่วงห่วงแล้ว
เริ่มห่วงเริ่มห่วง
ห่วงห่วงเริ่มห่วงลูก
ใช่ เริ่มห่วงแต่เนอร์เซอรี่กันเลยฮะตอนนี้จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนแบบผมเชยเป็นคนแบบ ชอบไปปลอบเพื่อนนะครับคุณครูก็เล่าให้ฟังเห็นเพื่อนร้องไห้ก็ไปปลอบโอ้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 อะไรเงี้ยใช่แต่ว่าช่วงหลังจะรู้สึกจะไปกอดเพื่อนผู้ชายถี่มากเกินไปแล้วอันนี้เริ่มเริ่มต้องคุยกันละเริ่มต้องคุยกันละ
ไม่ไม่ก็ อย่างบางทีเราไปรับใช่ไหมคะแล้วแบบว่าเพื่อนคุณพ่อคุณแม่เขายังไม่มารับอบเชยไม่ยอมกลับอบเชยบอกว่า
อืม ก็ไปยืนไปนั่งปลอบ
ขอไปนั่งรอเป็นเพื่อนเพื่อนก่อน
แล้วก็ไปจับมือ
เงี้ยคุณพ่อคุณแม่ยังไม่รับ
ลูกชายที่ถ่ายใครเขาก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเราก็แบบต้องไปห้ามหน่อยเนาะ
แสดงว่าอยู่กลุ่มโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว
ห้ามหน่อย
อยู่ละลาย
ครับใช่มี เอ่อไม่กล้าเข้าไลน์กลุ่มไม่กล้าเข้าไลน์กลุ่มเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปบ่นเดี๋ยวไปบ่นเขา
เข้าไลน์ทุกวัน อ๋อ
เดี๋ยวเห็นบ้าบาตาเดี๋ยวแบบว่าเอ้ยเล่นกับลูกลูกชายเขาอะไรเงี้ยเนาะ
ว่า
โอ้อนาคตอบเชยน่าจะมีแฟนลำบากนะ
ครับ ผมว่าผมว่าอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกดดันนะ <laughs> ปีนรั้วทีเดียวว่า ครับ
อ่าความรักมาครบรอบแต่งงานล่าสุด
ผมก็แต่งงาน
อ่
สิบสอง
ครับผมสิบสองปี
า
เป็นไงบ้างคะค
ครับ
โอ้โห
วามรักของเราทั้งคู่
มันไม่เคยตกเลยนะ
เออ
ก็จริงๆอยากจะบอกว่า มันแปลกตรงที่พอเรามีลูกด้วยกันใช่ไหมครับ มันก็จะมีความที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ทะเลาะกันบ่อยเพิ่มขึ้นแต่ว่าส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องการถกเถียงกันระหว่างเรื่องการเลี้ยงลูกมากกว่าซึ่งเหมือนกับพอ
อืม
เราเอาใจไปให้ลูกมากขึ้นอย่างเงี้ยก้อยก็ดูลูกมากขึ้นเราก็มากขึ้นเราก็เออระหว่างแฟนกันอาจจะมีแบบ เถียงกันบ้างทะเลาะกันบ้างอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แต่ว่าก็พยายามจะหลังจากลูกหลับหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะมีการคุยกันบ้างคุยพูดคุยกันว่าแบบเออมันต้องยังไงยังไงครับ
อืม จริงๆยิ่งคุยกันมากขึ้นนะมีลูกอ่ะยิ่งแบบ
อืม
เหมือน มีอะไรให้ทำมากขึ้นมีอะไรให้จอยกันมากขึ้น แล้วก็มี
มีอะไร
<laughs> เปล่าไม่ไม่ใช่หมายถึง
หมายถึงว่ามีลูกแล้วจะมีอะไรกันมากขึ้นไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่ มีอะไรคุยกันมากขึ้น
หมายถึงหมายถึงว่าเราแบบมีมีมีความรู้สึกที่มันผูกพันกันมากขึ้น
อืม
มันก็ไม่ไม่ค่อยหายนะมันก็เป็นแบบอย่างที่บอกว่าเราก็เหมือน เหมือนเป็นคู่ชีวิตเหมือนเป็นเพื่อน
อืม
เพื่อนรักกันด้วยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้การใช้ชีวิตการ เป็นครอบครัวมันมันเติมเต็มแล้วมันก็อบอุ่นมันเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนแปลง ยิ่งมันนานขนาดไหนมันก็ยิ่งแบบมันยิ่งแน่นขึ้นอ่ะมันยิ่งอบอุ่นขึ้น
อืม ครับ
ก็รู้สึกไงเวลาที่มีคนชอบพูดว่าพี่โย่งไม่ควรมีคนเดียวในโลกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้ย
คอยบอกคนนี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวต้องไปยืนร้องไห้กันเป็นฝูงอยู่หน้าโรงเรียน
ไม่เรารู้สึกภูมิใจไหมคะว่าเออแบบคล้ายๆแบบ มีเราหรืออะไรเงี้ยก็เป็นแบบสาวๆเออเขาชอบ
ที่ต้องการที่ต้องการของหลาย
อืม
ช่วงนี้ไม่ค่อยอะไรแล้ว
จิ อะไร
แก่แล้วไม่ค่อยไม่ค่อยหึงไม่ค่อยอะไรแล้ว
เหมือนน้อยใจ ไม่ ไม่หรอกคืออย่างที่บอกอะพอเรามีเรื่องลูกเราก็จะแบบว่า เหมือนไปให้ความสำคัญกับลูกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ คือด้วยความที่อย่างที่บอกว่าพี่โย่งอะเป็นเป็นแบบสายซอฟที่แบบว่าอบอุ่นอะบางทีเราก็ไม่รู้แบบเราเราอยู่ด้วยกันจนแบบมันเป็นความอบอุ่นที่เคยคุ้นเคยคุ้นเคยจนแบบเราก็ไม่รู้ว่าเอ่อคือเอาจริงๆนึกไม่ออกว่าถ้าไม่มีกันน่ะจะรู้สึกแบบไหน
อืม
มันก็เลยไม่ เรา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 มองว่ามันเป็นเรื่องแบบที่มันมันมันเหมือนอยู่อ่ะเหมือนซึมซาบอยู่ในในตัวเราแล้วเราก็เลยไม่มองไม่ออกว่าเอ๊ะสมมุติว่า ถ้ามันถ้ามันไม่ได้มีพี่โย่งหรือพี่โย่งไม่ได้เป็นแบบนี้เราจะอยู่กันยังไงอ่ะมันมัน มันเป็นยังไงอ่ะ
เอา อ่าลืมไปให้หมดห้าสี่สามสอง
<laughs> ไม่ใช่เหมือนมันแบบมันเหมือนเรา
หมายคือหมายถึงเขาก็ อาจจะชินที่ผมเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับก็คือเป็นคนที่แบบมีอะไรก็จะแสดงออก
อืม
เอ่อถึงวันครบรอบก็จะให้ความสำคัญมากหน่อยอะไรเงี้ยก็จะแบบ
อืม แต่พี่โย่งจะไม่ได้ดูแลให้พี่แต่ว่าพี่โย่งจะดูแลทุกคนรอบตัว เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกแบบเออเขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ อืม
ก็ไม่ได้รู้สึกพิเศษมากแต่ว่ามันเป็นความพิเศษที่มันมีมาตลอดอยู่แล้ว
ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้คือดูรู้สึกเหมือนดูคมๆหน่อยๆนะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ขิงแต่ว่าแบบมันมีมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอยู่แล้วอะค่ะก็แบบมัน บอกไม่ถูก <laughs> อธิบายไม่ถูกแต่ประมาณประมาณนี้ว่าแบบว่าเออ
ก็พยายาม เหมือนทำอะไรให้สม่ำเสมออะไรเงี้ยครับ
อ่า
คุณก้อยก็เลยรู้สึกว่าไอ้ที่ทำให้เขาอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องพิเศษเพราะว่าปกติก็ พยายามทำให้เยอะขึ้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย
จริงๆมีโอกาสได้คุยกันบ่อยไหมแบบการแบบบอกหวานบอกรักหรือว่าพูดเนี่ยความในใจอะไรแบบ
ใช่ไหม อะไรนะฮะ
พี่โย่งจะบอกทุกวัน
บอกเราทุกวัน
บอกวันละหลายๆรอบจริงๆจริง
บอกเราทุกวัน ครับ ช่วงนี้พยายามจะแบบ
วันนี้บอกเลยนะครับ
บอกแล้วบอกแล้วบอกนี้เลยเหรอรักนะจุ๊บจุ๊บ
ๆบอกบอกบอกตอนนี้เลยใช่ เออ
คิสคิสพยายามจะแบบแสดงความรักระหว่างคุณพ่อคุณแม่ให้กับให้กับให้กับอบเชยเห็น
เออ
ครับ
ใช่ใช่
ใช่
พอแสดงออกอย่างเงี้ยคือบางทีแบบโยงแกล้งแกล้งหอมหอมแก้ม
เขาก็จะเขิน เชยเชยดูนี่เชยนี่นี่ดูแล้วก็จุ๊บให้ดูอะไรเงี้ยเชยก็จะเขินิ
เขาก็จะเข นโอเชก็จะเขินแบบตลกมากเลย
เขินอะไรเงี้ย เออ
นั่นน่ะสิเออไม่ควรนะไม่ควรนะ
เออ ไม่ได้ไม่ ไม่ได้ไม่ได้
ลืมลืมกินไงนี่ไปลืมกิน
ลืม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 เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เรียนแบบ เออ
แกล้งตี <laughs> ก็คือเหมือนแบบเอ่ออบเชยเขาก็จะแบบคือคืออยู่ด้วยกันนะครับมันก็จะมีแบบ กระทบกระทั่งกันบ้างพูดเสียงดังทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยเราก็วิธีแก้ก็คือทะเลาะกันปุ๊บดีกันให้เด็ดเลยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆครับ
อืม
การการบอกรักกันทุกวันจริงๆมันเป็นเรื่องของความรู้สึกยังไงบ้างกับความสัมพันธ์นี้
อืม
อ่าจริงๆเหมือนเหมือน
ทำให้มันไม่ห่างทำให้มันไม่ห่างเนาะมันมันยังเป็นความรู้สึกที่มันสนิทอบอุ่นอยู่แล้วก็แน่นแฟ้นอ่ะ
มันเหมือนใช่ อืม ครับ
คือก็เชื่อว่าหลายๆคนอ่ะพอ มันมีช่องว่างอ่ะแล้วมันไม่ไม่ทำให้ช่องว่างนี้หายไปอ่ะมันจะค่อยๆห่างค่อยๆห่าง
มันมันอาจจะเป็นเรื่องที่
อาจจะดูเรื่อง
ง่ายเนาะแต่ว่าแต่ว่า
ใช่ใช่
ง่าย simple
แต่ว่าแต่ว่าคนไม่ค่อยทำ
ใช่
ใช่ใช่เอาจริงๆค่ะมันเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดละการบอกรักกันการให้
อืม
เอ่อแสดงความรักต่อกันเนาะมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันมันเยียวยาจิตใจได้เนาะสำหรับคู่รักหรือว่าครอบครัว
ครับ
คือมันก็ทำให้ความรู้สึกมันมันยังยังไม่รู้สึกว่าห่างกันหรือว่าไม่รู้สึกว่าขาดกันและกัน
อืม
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก็ว่ามันก็จำเป็นนะเนาะ
อืม ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ